สามนาทีในคลิปนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณในอีกสามปีข้างหน้า คุณเชื่อไหมคะ ครูแหม่มเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นครูแหม่มที่พูดเก่งอย่างทุกวันนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่พูดไม่เก่ง พูดไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรมาก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้ย้อนไปอีกหนึ่งปีที่แล้วนะคะ ครูแหม่มเป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่รู้จะพูดอะไรในไลฟ์สดเวลาจะพูดไลฟ์สดแต่ละครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมากๆ ต้องไปหาข้อมูลต้องไปจดต้องไปนั่งดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google YouTube นะคะ ไปนั่งดูแล้วก็จดตามเขา แล้วก็แบบว่ามีโพยเป็นเล่มเลย เป็นกระดาษเป็นแผ่นๆเต็มหน้ากระดาษอะแล้วเวลาออกมาพูดเนี่ยต้องคอยมองแบบนี้นะคะ ต้องมองอยู่ตลอดเวลาบางทีก็พูดข้ามไปข้ามมา เพราะว่ามันจำไม่ได้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนบ้าง เพราะว่าเวลาที่เราจดอ่ะ มันจดไวมันก็จะหวัดๆใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะ สามารถพูดได้โดยที่ไม่ต้องมีโพยหรือว่ามีสคริปต์แล้ว อาจจะมีบ้าง เพราะว่าเราต้องจดหัวข้อว่าเอ๊ะเราจะพูดหัวข้ออะไรบ้างเกี่ยวกับอะไรบ้างแบบนี้นะคะ ก็จะเหลือบไปมอง แต่วันนี้อยากจะบอกว่ากว่าจะมาเป็นวันนี้นะ สิ่งที่ครูแหม่มทำเลยนะคะ คือถ้าเราจะพูดได้เนี่ย มันมาจากสิ่งนั้นอ่ะ มันจะต้องอยู่ที่สมองเราอยู่แล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครูแหม่มไม่ได้มีความรู้นะคะ เรามีแค่เวลาเราอยากจะพูดเรื่องอะไร เราก็ไปหาข้อมูลใน YouTube หรือว่าใน Google ซึ่งมันไม่ใช่เป็นความรู้ที่เรารู้อยู่แล้ว เราต้องไปหามาแล้วเราเอามาพูด ซึ่งมันยากมากๆสำหรับตัวเองนะ ตอนนั้นเนาะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเหนื่อยกับเวลาที่เราจะพูดเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งในวันเริ่มต้นครูแหม่มว่างเปล่าเลย ไม่รู้อะไรเลยนะคะ เวลาที่ออกมาพูดเนี่ยมันจึงเหนื่อยแล้วมันลำบากมากๆ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยครูแหม่มเติมความรู้ให้ตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เรียนอยู่เรื่อยๆ พัฒนาตัวเองไปเรียนหลายๆคอร์สหลายๆอย่างที่เรียนมา มันเติมอาหารสมองอยู่ตลอดเวลา จนวันนี้ครูแหม่มสามารถพูดแบบพูดเก่งอ่ะ ใครเข้ามาดูในไลฟ์สดครูแหม่มจะบอกว่าครูแหม่มพูดเก่งจังเลย วันนี้ถ้าหากว่าใครเนี่ยที่มีปัญหานะคะ ไม่กล้าออกกล้อง ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรในไลฟ์สด ขอให้คุณนึกไว้เลยว่าคุณอะไม่ใช่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรหรอก แต่คุณไม่มีข้อมูลที่จะพูด หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้เตรียมตัวที่มากพอ ถ้าวันนี้คุณเตรียมตัวที่มากพอ คุณจะสามารถพูดได้แบบง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วนะคะ คุณลองกลับมาดูที่ตัวคุณเองว่า คุณมีข้อมูลมากพอแล้วหรือยัง หรือว่าคุณอาจจะมีของดีอยู่ในตัว ก็เอาอันนี้แหละออกมาพูดนะคะ อันนี้จะทำให้คุณสามารถพูดได้เก่งโดยที่ไม่ต้องไปดูคลิปหรือว่าไปหาข้อมูลอะไรมากมาย ถ้าหากว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ให้พิมพ์ว่าชอบนะคะ ครูแหม่มสอนตัดต่อสวัสดีค่ะ